สมัยใหม่ต้องเป็น knowledge worker นะครับคือคือคนที่ทำงานโดยใช้องค์ความรู้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ทำงานโดยสามัญสำนึกนะครับแล้วก็สร้างองค์ความรู้จากการทำงานนี้นี่แหละจะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญมากนะครับคือการขยันสื่อสารทุกช่องทางในการสร้างความเข้าใจ ทุกโอกาสทุกเวที ผู้บริหารต้องสร้างความเข้าใจในการทำงาน สื่อสารโดยโดยใช้โซเชียลมีเดียนะฮะที่ผมใช้กันเยอะเลย Facebook TikTok Instagram อะไรต่าง ไลน์นะ เยอะแยะไปหมดทางโซเชียลมีเดียเดี๋ยวนี้ก็ให้สื่อสารนะครับก็เป็นเครื่องมือที่ทำให้สร้างความเข้าใจแก่คนในองค์กรหรือหรือทีมงานของเรา แล้วมีการประชุมเป็นเนืองนิดนะพร้อมเพรียงกันมาประชุมให้เกียรติเคารพซึ่งกันและกันยึดมั่นในกติกาเนี่ย ก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะ สื่อสารสื่อสารแล้วก็นำสู่การปฏิบัติอย่างได้ผลนะครับสื่อสารนโยบายในทุกที่ที่มีโอกาสได้พูด นะครับเพราะปัญหาองค์กรจะมีส่วนส่วนหนึ่งคือความไม่เข้าใจมาจากมาจากการ การสื่อสารสำคัญนะครับการแก้ปัญหาความขัดแย้งในองค์กรที่ดีคือการวางระบบ และลบช่องว่างนะครับการวางระบบคือระบบงานวางระบบให้มีความชัดเจน ไม่ลักลั่นซึ่งกันและกันแล้วก็มีความสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็สามารถจะ บอกได้ชัดเจนว่าอันนี้งานของใครใครทำหน้าที่ในส่วนกระบวนงานไหนนี่คือวางระบบงานก็จะไม่ทะเลาะกันเรื่องเรื่องงาน และลบช่องว่างคือการสื่อสาร ซึ่งเป็นภาระของผู้บริหาร อย่างจำเป็นยิ่งยวดนะครับผู้บริหารต้องสื่อสารในทุกที่ที่มีโอกาสนะฮะ ในงานสังสรรค์งานอะไรก็ตามก็มีโอกาสก็ต้องพูดกับ ในทีมงานของตัวเองทำอะไรต่างถ้ามีโอกาสก็ต้องสื่อสารเพราะว่าการสื่อสารนโยบายคือส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้คนร่วมกันทำงานตามนโยบายของเรา